ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีมะเมีย ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีมะเมียเริ่มต้นในเดือนนี้โดยบรรยากาศของแสงทองผ่องอำไพ ซึ่งนับว่าโชคดีของปีนี้มีดาวมงคลโคจรเข้ามาช่วยเกื้อหนุน เสริมส่งให้หน้าที่การงาน และธุรกิจการค้าของท่านราบรื่นเจริญก้าวหน้า แม้บางครั้งอาจเกิดอุปสรรคขึ้นบ้าง แต่ถ้าหากทำความเข้าใจกับอุปสรรคปัญหาต่างๆให้ถ่องแท้ ก็จะสามารถคลี่คลายให้ผ่านพ้นไปจนประสบผลลัพธ์ที่ดีได้ ด้านการงานช่วงนี้เหมาะที่จะเริ่มทำโครงการใหม่ หรือหางานใหม่ ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง เพราะจะมีผู้ให้การสนับสนุนชี้แนะ จึงควรรีบฉกฉวยโอกาส รีบสานฝันของตัวเองให้เป็นจริง ดังนั้นหากมีโครงการดีที่คิดไว้ หรือจะขยายกิจการก็ควรลงมือทำ ก็จะมีแนวโน้มสูงที่จะประสบความสำเร็จ แต่ก็ควรจะมีการศึกษาและตระเตรียมข้อมูลต่างๆให้พร้อม และคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ รวมทั้งหาวิทยาการใหม่ๆ เข้ามาช่วยบริหารจัดการงานต่างๆ ก็จะเพิ่มโอกาสความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้น สิ่งที่พึงปฏิบัติคือต้องหมั่นเสริมสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เป็นมิตรกับทุกคน จึงจะได้รับความร่วมมือในการทำงานให้สำเร็จลุล่วงได้ ด้านโชคลาภการเงินเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีเงินทองไหลมาเทมา รายรับจากงานประจำมั่นคง อีกทั้งยังมีลาภลอยให้ลุ้น การลงทุนเสี่ยงโชคหรือเก็งกำไรในช่วงนี้ มีสิทธิ์จะได้กำไร แต่ไม่ควรโลภมาก ต้องรู้จักความพอเหมาะ และควรเก็บสะสมออมเงินไว้บางส่วนเพื่ออนาคต ด้านสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ฉะนั้นควรบำรุงร่างกายด้วยอาหารที่มีประโยชน์ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็จะทำให้สุขภาพของท่านดียิ่งขึ้น สิ่งที่ต้องระวังคือไม่ควรรับประทานอาหารที่รสจัดเผ็ดเกินไป เพราะอาจจะทำให้ระบบย่อยอาหารเกิดปัญหาได้ ส่วนด้านความรักเดือนนี้จะมีมิตรต่างเพศมาพัวพันมากหน้าหลายตา และมีเสน่ห์กับผู้ที่ได้พบเห็น จึงควรระวังความสัมพันธ์ที่เกินขอบเขตล้ำเส้น ควรรู้จักยับยั้งชั่งใจ และไม่หลงระเริงอยู่กับเรื่องรักๆใคร่ๆ จนเป็นเหตุทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อน